มาของโคลามาร์คนะครับผม
โอ้ เออ
วันนี้เราจะเน้นนี่เลยสีนี้เลยทั้ง
จัดเต็มเลยเหรอ เออ
มีมิวส์กับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตทั้งสีขาว
เออ
ส่วนตัวเนี่ยผมชอบทั้งสองอัน แต่ว่าจะแทบจะชอบสีขาวมากกว่า white white chocolate นะ
สีขาวเป็นอะไรเป็นสี สีขาวเป็นรสอะไร อ่า
มิไว
ใช่
ใช่เหรอ
มิว
milk ใช่ไหม
เออมิ้วนมนม
เออ white milk เหมือนเหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆกันเออผมเป็นพรีเซนเตอร์เอ้ยเป็นเป็นคนที่มางานเขาแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
เออ เป็นไร เออ
เออแต่ว่าเขาจัดน่ารักมาก
เป็นไงข้างใน
คือข้างในเนี่ยเหมือนนิทรรศการใหญ่ๆอันนึงเลย
เออ
คือเราเข้ามาเนี่ยแบบใครที่ชอบกินขนมนี้ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็จะแบบว่าได้เห็นแบบสิ่งที่เขาตั้งใจจัดนะครับผมข้างหลังนี่เป็น
อืม อืม
สองพัน กล่องเลยนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งพอเสร็จงานเนี่ยเขาจะพอหมดนิทรรศการก็จะให้ผมกลับไปหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาไปทำอะไร
ถามหรือยัง
ครับถามแล้วครับผมถามแล้วฮะ
ถามลูกค้ายัง เออ
แล้ว
ถามคนที่เป็นแบบว่าคนอะไรนะคนที่เป็นญี่ปุ่นเลยที่เข้ามา
อ่า โอ้เหรอ
ใช่ คุยกันแบบไม่รู้เรื่องนะฮะ
ถามผู้บริหารเลยเหรอ
ใช่พอเขาแบบเราก็แกล้งถามว่าอันนี้ผมขอกลับหมดเลยได้ไหมเขาก็พยักหน้าได้ได้ผมก็
เออ คุยยังไงคุยยังไงเมื่อกี้คุยคุยเขาว่าไงบ้าง
เอากลับหมด ก็ก็พยายามเขาเขาพูดพูดไทยไม่ค่อยได้นะฮะเราก็พูดไม่ได้สักภาษาเลย
เออ เออ
เขาบอกว่าผมขอนี่กลับได้ไหมเขาเขาเขาคงนึกว่าชม
เออ
แล้วเขาบอกให้ให้ให้ผมก็ เอากลับหมดแล้วครับ
เราจะเอาไปทำอะไรเราจะเอาไปทำอะไร
เอาไปกินนี่แหละครับผม
จะไปกินชอบ
ชอบกินฮะ
เออ
กิน
เปล่าที่ว่าวันนี้เป็นกล่องเปล่า
ไม่เป็นไรผมเรายังมีตุ๊กตาที่เขาให้ให้ให้ได้ผมอยู่ผมก็เอากลับ
อ่าไม่แต่คือ
เออ
ความสวยงามมันศิลปะยังไงบ้างคะข้างใน
ข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวหมีที่น่ารักตัวโคล่ามาร์คที่น่ารักน่ารักนะมันมีจุดที่เขาจัดไม่ว่าจะเป็นโซนดอกไม้ที่แบบว่าให้หลายคนเนี่ยได้ถ่ายรูปได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยก็อยากแบบว่าวันนี้อยากขอบคุณทางทางขนมนี้มากๆที่ให้ผมได้มาแบบว่า
อืม อืม ค่ะ ชื่ออะไร
กินบ่อยกินบ่อยโคล่าโคล่ามาร์คนี่นะฮะ
เออ ว่ามาชอืม
เรากินบ่อยมากจริงๆมีหลายรสชาติด้วยนะครับ
อืม
อ่า
ผมมีทั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีทั้งสีเขียวสีชมพูอยู่ที่ว่าช่วงที่เราอยากกินเลยกินได้หมดทุกอันเลยนะครับผม
เออ เออ เออ
ถ้าเขาให้เป็นก็เป็นครับผม
เออ ช่วงนี้ติดหล่อเหรอ
ช่วงนี้ติดหล่อครับเก๊กหล่อครับผมช่วงนี้แบบว่าเก๊กหล่อมากมายเลยครับผมใช่แต่งหน้าทำผมทุกวันแพ้สเปรย์นะครับแต่บอกเขาว่าฉีดเลยครับฉีดให้เต็มกระบาลผมไปเลยนะครับผม
เออ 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 ทำไมอะทำไมจู่มากลับมาติดหล่ออะพี่พี่แน็ก
พอเราผมสั้นปุ๊บเนี่ยผู้ชายเนี่ยตามเรื่องจริงนะมันต้องเซ็ตผมจริงเหมือนที่ผมเคยพูดว่าแต่ก่อนเนี่ยผมชอบชอบไว้ผมยาว
เออ
เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องทำงานนะครับผมแต่ว่าพอผมสั้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องโกกสเปรย์โกกใส่เจลอะไรนะเราก็ฉีดให้เต็มที่ไปเลยครับผม
อืม เออ อืม เออ
ฮะ
แล้วมันไม่มีอาการแพ้เออ
ก็แพ้แพ้หนักไหม
แพ้ครับผมแพ้แต่ว่าคือเวลาเรามางานที่เย็นๆแบบนี้เราไม่ค่อยห่วงแต่ว่าถ้าแบบไปฉีดสเปรย์แล้วแบบออกไปลุยกลางแดดเนี่ยพอเหงื่อแตกปุ๊บเนี่ยสิวมันจะขึ้นทั้งหลังทั้งหน้าผากอะไรเลย
กดเลย อืม ร้อนร้อน อืม เออแต่ว่าตอน่ตอนนี้คือเน้นรับงานเย็น
ใช รับงานรับหมดนะครับผมตอนนี้
แล้วหมด
อ๋อ
นะฮะใช่ใช่
อ่ะเอาไปวางต่อละเอออยากทำอะไรก็ทำ
ร้อนเงินเหรอฮะร้อนเงินเหรอ
อืม
ร้อนเงินจริงๆอะไม่ไม่ค่อยได้ร้อนมากนะครับเราแค่รู้สึกว่าพอเราเราโตปุ๊บเนี่ยเราก็เราก็อยากลุยทำงานให้ได้แบบนานที่สุดตอนนี้เรามีทีมงานที่เราต้องแบบว่า
อืม เออ ดูแล
ต้องแคร์ทีมงานเรามีอะไรหลายๆอย่างนะเราเลยรู้สึกว่าแบบ
เออ
เฮ้ยลองคิดดูจะอยู่เฉยๆตอนสามสิบก็ไม่เอาละถึงแบบจริงๆเราจะอยู่เฉยๆก็ได้นะแต่ว่าเราแบบว่าเราเราเลือกที่จะแบบ
เออ เออ อืม เออ
รับงานทำงานดีกว่ามันก็เป็นความสุขอีกแบบนึง
อะ อะอะไรที่มันทำให้เราเปลี่ยนไปก่อนอันนี้ที่เราบอกว่าอยากจะรับก็รับไม่รับก็ไม่รับ
มันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าวันนี้วันนี้เขาไม่ได้มาด้วยนะครับเป็นผู้จัดการผมนั่นแหละตรงที่เขาเขาโทรมาคุยกับผมปีนึงพอดีแล้วนะว่าว่าแบบว่าแน็กทำงานจริงจังไหม
เออ อืม อืม
ทำงานกันเลยนะ
อืม
ผมก็ตกลงอ้าวหกเดือน
อืม
ลุยแต่พอเขารับงานปุ๊บเนี่ยมันมันงานมันเป็นปีเลย
อืม
เราเลยหยุดทำงานไม่ได้ครับผมไม่มีข้ออ้างอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับผม
อ๋อ เออ เออ
ตอนนี้ยาวไปถึงไหนอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยมันมันจะยาวตรงที่เราเราหยุดทำงานไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเรารับพรีเซนเตอร์ไว้เยอะพอเราทำพรีเซนเตอร์ปุ๊บเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบในในด้านที่ว่าเรารับเราตกลงเราก็ต้องทำให้ดี
อ๋อ อืม
ต้องดูแลตัวเองบางช่วงก็เผลอแบบกินเยอะแยะมากมายแล้วก็หยุดได้เราก็ต้องหยุดคุมตัวเองนะครับผมกินให้แบบพอประมาณเหมือนคนปกติทั่วไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วงานแสดงอะฮะมี
ใช่
ทำไหม
งานแสดงนะครับถ้าหลังจากนี้นะครับผมก็ต้องพูดตรงว่าอาจอาจจะเริ่มเริ่มเริ่มมีบ้างนะครับจริงๆมีติดต่อมาตลอดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้รับไม่ได้อะไรก็มีเหตุผลของผมอยู่นะแต่ว่าต่อจากนี้มันก็ตัวเราก็ตอนนี้เราก็เหมือน
เออ อืม อืม
อิสระในหลายๆอย่างนะครับเราก็จะเริ่มรับงานแสดงที่แบบว่าเราอ่านแล้วเราแบบ
อืม
เราชอบเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
บทเนี่ยแบบมีเพียบมากมายเลยผมผมอ่านแล้วสะดุดมากเลยเนี่ยหนัง
เออ เออ
พูดได้ไหมเนี่ยพูดได้แหละเพราะยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ว่า
เออ เออเออเออ
หนังอะไรหนังอะไรหนังอะไร
มีมีแบบว่าน้องๆพี่พี่พศ
อ่ะพี่พจน์อานนท์เออ
ติดต่อมา แม่บทนี้ผมเนี่ยอยากเล่นเราจะได้แต่งสวย
เออ
อ่า
อ่าแต่งจริงเหรอ
ไปเป็นป้นนิยะนะฮะ
เออ
ผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูว่าช่วงนั้นเราว่างไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูคิวดูอะไรกันอีกทีหนึ่ง
เออ อ่าเออ
แสดงว่าติดต่อมาเยอะ
อะไรนะฮะ ยังไม่ให้พูดหรอกครับผม
ยังไม่ให้พูดเออ
ผมพูดไปแล้วไม่แต่เราสนิทสนิทกันอยู่แล้วเรารับไม่รับเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่เขาให้โอกาสเราจริงๆมีผู้ใหญ่หลายคนที่แบบให้โอกาสเราเยอะมากๆผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ดีใจมากๆครับผม
เออ
ตอนนี้ก็กลับมาเดี๋ยวรับงานแสดง
อืม
ใช่ก็อาจจะแต่ว่าผมผมจะพูดแบบตามหลักความจริงตามหลักที่มนุษย์ทั่วไปเลยนะงานอันไหนได้ตังค์เยอะกว่าผมรับอันนั้นก่อนครับผม
เป็นหนังเป็นละคร
คือเป้าหมายเราคือตังค์เลย
คือพรีเซนเตอร์ได้เงินเยอะกว่าก็เลยรับพรีเซนเตอร์ก่อน
ใช่งานอีเวนต์งานพรีเซนเตอร์งานรีวิวเนี่ยถ้ามันรับแล้วมันได้เงินเยอะกว่าเนี่ยผมรับอันนั้นก่อนครับผม
เออ เออ เออก็คือตรงๆ
อ๋อ
อืม
เลยถ้าไหนเงินหนากว่าก็ไปอันนั้น
เงินอันไหนสมมติว่าเราถ่ายละครเนี่ยปีนึงเนี่ยเราได้แค่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วเอาจริงๆนักแสดงละครหลายคนนะหนีมาอยากมาเป็นรีวิวอะไรนะแต่ว่าหลายคนเนี่ยเขาเขาอาจจะแบบไม่ชินไม่อะไรอะไรนะเขาก็ต้องทำละครไปผมมีเพื่อนหลายคนที่ทำละครนะครับแล้วหลายคนก็แบบ
เออ เออ เออเออ อืม อืม
อยากมาทำแบบผมบ้างผมก็จะพยายามให้คำปรึกษาให้มากที่สุดแต่ว่าบางคนพอทำแล้วมันดูฝืนมันทำไม่ได้ก็ต้อง
อืม อืม
กลับไปถ่ายละคร
อ
แต่เอาจืริงว่าถ้าใครเนี่ยหาทางที่เหมาะกับตัวเองได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางละครทางหนังทาง
ม
YouTube ทางการแสดงการรับรีวิวเนี่ยถ้าใครได้ ตรงไหนแล้วแบบเรารู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุขแล้วเราก็ได้ตังค์เยอะนะ
เออ
เราต้องไม่มาพูดนะครับว่าแบบเราทำเพราะลงเพราะรักอะไรอย่างเดียวนะ
เออ
เราได้ตังค์เยอะนะครับ
เพราะเงิน
ได้ตังค์เยอะที่ทำ
เออ
ที่มันเห็น
เออ
จริงไหมล่ะพี่ผมถาม
อ่
เออ
อ่าใช่
า
ชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงิน
ครับ
เออ
คือชีวิตขับเคลื่อนด้วยด้วยกระตังนะครับผม
เออ
แล้วก็อายุเราก็เยอะแล้วนะฮะเราต้องรีบเก็บตังค์เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ให้สบายที่สุดแล้วเดี๋ยวค่อยหาธุรกิจที่ว่าเราต้องทำ
อ่า เออ เออ
ทำไปเจ๊งไปนะฮะทำไปเจ๊งไป
เออ
ทำไปเจ๊งไปนะครับ
เออ
จนมันเจอธุรกิจที่มันดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ทำยาวๆอย่างมีความสุขนะครับผม
เออ เออก็คือวางแผนไว้เลยว่าหลังจากนี้คือได้มีธุรกงธุรกิจตัวเองแล้วได้เจ๊งอีก
หาเงิน
วางแผนเยอะมากมายครับผมเคยลงทุนทำนะครับแล้วก็เจ๊งนะครับเหมือนชีวิตเราเนี่ยมันต้องยอมรับว่าผมเนี่ยทำให้หลายคนประสบความสำเร็จนะครับผม
อืม เออ อืม
ได้ขายของรีวิวทำให้เขาแบบประสบความสำเร็จกันตุ้มตามพอเราลองมาทำธุรกิจของเราเองนะฮะ
อืม อืม เออ
เจ๊งนะครับผม
อ่า
เออ
เป็นเรื่องปกตินะฮะเราก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอธุรกิจที่แบบว่าหลายคน
เออ
support เราหลายคนชอบแล้วก็จังหวะชีวิตคนเราเนี่ยมันมีเรื่อง
เออ
ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวจะทำงานสำเร็จนะครับมันต้องมีคนรอบข้างแล้วก็ต้องมีเรื่องดวงจังหวะด้วยถ้าเราเจอจังหวะที่มันดีเราเราก็ต้อง
อืม อืม
ตะครุบมันไว้
อืม
แล้วก็ทำให้ได้ดีที่สุดแค่
ฮุ
อ่
นั้นเองตะครุบค
บเลยเนาะเออ
า
รับผมเราจะไม่เรียกคว้าครับผมเรียกว่ากระโดดตะครุบมันครับเหมือนเวลาเราไปตะครุบอึ่งอ่าง
เออ
เอาไปเอาไปทำต้มอึ่งอะไรพวก
อ่
เออเอ
นั้นนะครับ
า
อ
ว่าเราจะเกษียณเมื่อไหร่อะไร
ผมไม่ได้คิดเรื่องเกษียณเลยนะครับการทำงานผมผมคิดแค่ว่าผมจะตายวันไหนแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าการทำงานของผมนี่ใครมองบางทีนี่คือเราโคตรเหนื่อยเลยนะ
อืม เออ เออ เออ
เราต้องโอยเข้าโรงพยาบาลบ้างพอพอผมบางทีทำงานติดกันทั้งเดือนปุ๊บพอหยุดสองวันนอนโรงพยาบาลเลย
อืม เออ
กินยาแก้ปวดกินยาอะไรนะฮะก็ต้องดูนะฮะว่าผลเวรผลกรรมนะครับมันจะทำให้เราเป็นโรคอะไรตายก่อนนะครับผมแต่เราก็ตายว่าการทำงานนี่เป็นอะไรที่ที่ดีอยู่ครับผม
อืม เออ
อ่
เหรอ
ใช่ครับผม
า
ดียังไงอะแนท
ดีครับผมมันเป็นการตายที่น่าจะดีกว่าตายในหน้าที่นะฮะ
feel นั้น
แซวแซวเล่นแซวเล่นครับแซวเรื่องจริงเล่นๆครับผม
อืม
อ่ะและถามถึงถามถึงก่อนหน้านี้ที่เราได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องความรักไปเป็นไง
อะไรวะ
อืมอืม
อืม
บ้างฮะ
ดีครับผมดูเป็นคนชั่วดีนะครับผมชอบมากเลยนะฮะ นานๆนะครับเราเราอยู่วงการมา
เออ
ยี่สิบ ปีนะครับเราจะได้ออกมาดูดูชั่วๆดีแต่ก็อย่างน้อยก็ทุกคนด่าผมมาเลยครับผมชอบไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ต้องห่วงเรื่องผมฟ้องใครนะครับ
อืม เอาจริงอ่ะ
คุณด่าผมไม่เคยฟ้องจริง
อ่
เออ
นะแล้วผมมั่นใจเลย
าไม่คิดจะฟ้องที่เราบอกนะไม่ฟ้อง
ผมผมเนี่ยเป็นคนพูดหน้ากล้องหลังกล้องเนี่ยผมไม่ฟ้องก็คือไม่ฟ้องนะครับแต่
อืม
เออ
บอกคนอื่นก่อนไว้เลยนะบางทีผมไม่ได้เป็นห่วงใครนะผมเป็นห่วงเพื่อนๆที่ไปเม้นนะ
อืม
หลายคนเนี่ยผมไม่อยากให้ไปเม้นอะไรไม่ดีเลยเพราะว่ายุคนี้นักแสดงเนี่ยผมอย่าว่ากันเลยนะเขาใช้วิธีการการฟ้อง
อืม อืม อืม
โดยเงียบๆนะเพราะการฟ้องเนี่ยมันเป็นรายได้ทางนึงที่ที่ดีมากๆเลยนะ
อ่า เออใช่ใช่
เอาจริงผม
ในกระเป๋าใหม่กันเต็มเลยอืม
โอ้โห คุณนี่ คือคุณไม่ต้องทำงานเลยเอาจริงสองสามปีที่แล้วถ้าผมฟ้องในป่านนี้ผมสร้างตึกสร้างอะไรได้ทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันก็มีคนรอบตัวนะครับที่บอกว่าอย่าไปฟ้องเลยนะครับมัน
เออ เออ
ไม่นี่ไม่นู่นไม่นี่นะครับแต่ว่าเราเห็นไอ้คนใกล้ตัวแล้วนะใครแม่งแคปด่าปุ๊บมันแคปแคปฟ้องส่งทนายหมดเลยผมเลยแบบว่าเป็นห่วงหลายๆคนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ฟ้องแน่นอนผมชอบนะครับผมการด่าผมการ
เออเออ ฟ้องเลยอืม อืม เออ
การให้สติผมในวันที่ผมหลุดสติออกไปนะครับ มันเป็นอะไรที่สิ่งที่ดีมากๆนะครับที่มีคนตักเตือนผม
เออ
แล้วก็อะไรที่ผมเลวเนี่ยพวกคุณก็ต้องไม่ไม่สนับสนุนผม
อืม
ผมมีข้อดีไหมก็มีนะครับ ข้อเลวมีไหมก็มี
อืม
ก็สนับสนุนกันในข้อดีสนับสนุนเอ้ยไม่สนับสนุนกันในข้อที่เป็นเป็นข้อไม่ดีนะครับผม
พอไม่ดี อืมแสดงว่าวันนั้นนั้น
อะไรนะในการที่เขาออกมาด่าเนี่ยคือเขามาด่าเรื่องอะไรเราเรารู้ไหม
อืม
เพราะก็ด่าเรื่องที่ว่าผมคือคือส่วนใหญ่ผมด่าผมเร็วนะครับผมแต่
ว่าเราดีหรือเราเลว
เออ
ไม่เป็นไรครับผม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 เปิดใจนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่ออกมาทำแล้ว เราพูดอะไรไม่ดี เราพูดอะไรที่มันกระทบเราก็ต้องยอมรับนะครับ ในสิ่งสิ่งที่เราทำนะครับ
อืม
ผมแต่ว่ามันก็ถือว่าสำหรับผมนะ
เออ
ให้เลือกย้อนได้ ผมก็เนี่ยครับ
เออ
ดีนะตัวตัว
ก็จะพูดอย่างนั้น
เออ
เราก็จะยืนยัน
ผมมันมันถือว่า
จะพูดแบบนั้น
ว่าเราจะพูดแบบนั้นออกไปใช่ไหมวันนั้น
จริงๆผมก็ขอโทษแล้วกันหากพูดอะไรที่มันไม่พอใจหลายคนแต่สำหรับผมคือ
อืม
ผมอยากได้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 ทำอะไรในตัวของผมแล้วนะ
อืม
ได้แบบว่าไม่ต้องทำนู่นทำนี่ ผมก็จะได้ลุยได้ใช้ชีวิตของผมได้แบบเต็มที่นะครับ
อืม
มันก็น่าจะมีความสุขขึ้นหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีครับผม
อืม หมายความว่าวันนั้นแน็กแน็กที่แน็กบอกยิ้มเหมือนแบบไม่มีสติหมายความว่าวันนั้นเราสติหลุดเหรอที่เรา
ไม่มีสติที่สัมภาษณ์
จริงๆอ่ะผมไม่ใช่ไม่มีสติหรอกผมเนี่ยเป็นคนที่โคตรมีสติเลยนะครับถ้าจากที่ใครสัมผัสหรืออะไรนะผมคนไม่ที่มีสติมาก
สัมภาษณ์ เออ
แต่บางอย่างที่ผมก็ไม่ได้อยากพูดหรอกนะผมผมก็พยายามนิ่งหลายอย่างเนาะแต่ว่าด้วยแบบว่ามันมันมีทั้งคนที่แบบผมไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือนะครับ
อืม อืม
มีแฟนคลับหลายคนที่แบบว่าเขาแบบ ไม่รู้จริง ๆ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแล้วผมแบบต้องมาต้องมารับคำถามพวกนั้นอ่ะ
อืมอืม
เป็นร้อยเป็นพันทุกวันไลฟ์ขายของก็ไลฟ์ไม่ได้เพราะมีคนมาถามทีสามสี่พันคนว่า
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอย่าปล่อยอะไรให้มันค้างคานะ ถ้าเราแคร์คนพวกนั้นจริง ๆ
อืม
เราไม่ได้แคร์เราแคร์ทั้งเขาเราแคร์ทั้งคนเราแคร์ทุกอย่าง เราก็เลยว่าผมรู้สึกว่า รักก็คือรักวันไหนมันจบ เราก็ต้องบอกว่ามันจบเราไม่ใช่มาแบบว่าปล่อยให้มันแบบยืดเยื้อนะผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับผมแต่การพูดตรงๆของผมอะไรมันอาจจะดูเร็วก็เต็มที่เลยครับ
อืมให้เคลียร์ อืมอืม อืม
ผมด่ามันได้เต็ม
เออ
แสดงว่านายยืนยันว่าสิ่งที่นายพูดก่อนหน้านี้มันคือความจริงทุกอย่าง
ที่ครับ มันมันมันคือความจริงครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมผมเป็นผู้ชายเนี่ย ผมออกมาพูดในในสิ่งของผมแล้ว จริง ๆ ทุกคนมีสิทธิ์พูดนะครับ
อืม
จริงๆทุกคนมีสิทธิ์พูดไม่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นเพื่อนเขาจะเป็นอะไรนะครับ คุณออกมาพูดอะไรอะไรก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ปกป้องของตัวเองที่คุณอยากพูดนะครับ
อืม
ผมได้หมดเลยครับ
อืม
ผม
อืม
แล้วพอกระแสมันตีกลับขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างหรืออะไรจะบอกชาวเน็ตยังไงบ้างว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยฟังให้จบก่อนหรือว่า
โอ้ไม่ต้องไปฟังให้จบหรอกครับผมผมเห็นชาวเน็ตเข้าไปไปตัดอะไรที่มันดูชั่วร้ายชั่วร้ายนะใจผมก็ยังย้ำนะครับ
อืม อืม
ว่าผมเนี่ยก็อาจจะมีมุมที่ที่เป็นคนทั้งมีคนที่เป็นคนปกติ
อ่ะ
คนเลวบ้างคนที่ใสไม่ดี แต่ว่าบางทีมันก็เป็นเป็นแบบ การที่แบบเราเรารู้สึกว่าแบบเราเราเราไม่ได้แบบอยากทำอะไรให้ภาพมันอย่างงู้นอย่างนี้นะเรา
ไม่ได้สร้างภาพ
ใช่ใช่ไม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 ่ใช่คำว่าสร้างภาพอย่างเดียวมันมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ
อืม
ผมแล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผมเพิ่งเพิ่งคบเพิ่งเปิดตัว
อืม
โอ้จริง ๆ เราอยู่กันแบบนานจนมันเกินคำนู่นคำนี่อะไรแล้วเงี้ยนะผมก็รู้สึกว่าอยากอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
มันก็ดีนะสำหรับผมนะ
อืม
แนแสดงว่า
ครับผม
มันอยู่ก่อนเออเรียกว่าคบกันก่อนตั้งแต่ยูโร
โอ้โหก่อนนั้นมากเอาจริงอีก
ก่อนโยนโบ
คือ
อืม
ครึ่ง
เขาคบคบสองรอบใช่ไหมเลิกไปรอบนึงแล้วกลับมาหรือว่าคบกันตลอด
จริงๆผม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 พูดครั้งที่แล้วไปนะว่าเราเราพยายามจะพูดให้มันจบไปแล้วนะเพราะผมผมว่าวันนี้เดี๋ยวมันก็มีคนไปโยงไปโยงอะไรอีกอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆอ่ะถ้าใครใครรู้ใครอะไรเงี้ยมันก็อีกอีกแค่ห้าห้าเดือนมันก็จะครบ
อืม อืม
สามปีแล้วนะที่ผมอยู่กันอะไรเงี้ย
โอ้ เงียบมากเลยอ่ะ
ถึงมันจะมีใช่ช่วงที่เราได้ห่างกันบ้างได้ไปทำอะไรส่วนตัวกันบ้างนะครับแต่ว่ามันก็เป็นความสุขที่จริงๆมันก็ไม่ได้สั้นหรอกมันมันอยู่กันมานานละแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าผมก็จะตอบแบบหล่อบ้างนะครับผม
อืม อืม เอออ่ะมา
มา
ยังไง
ห้าสี่สามสอง
ครับ คนเรานะครับ ไลฟ์สไตล์
อืม
ไม่ตรงกันนะครับผมความคิดเห็นไม่ตรงกัน
อืม อืม
ต่างแยกย้ายต้องไปทำงานนะครับ
อืม
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
เออเราจบกันด้วยดี
เราจบกันด้วยดีครับผม
อ่ะแล้วถ้าตอบเหมือนแน็กอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ตอบเหมือนดาราอันนี้ตอบเหมือนแน็กอ่ะ
ขี้เกียจไปอ่านคอมเมนต์ด่า นะครับผม
<laughs> ไม่ตอบแล้วดีกว่า
ก็คือก็คือเป็นว่าให้ทุกคนมีความสุข
พอแล้ว
<laughs>
เออ
ใครจะพูดอะไรก็พูดได้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
เออ โอเค
จะด่าผมให้เต็มที่เลย
แล้วเราแล้วเรา แล้วเรามีความสุข
ตอนนี้ก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วครับแต่ว่าเราก็ต้องรักษาการทำงานของเราเราก็ต้องแคร์ลูกค้าแคร์อะไรเอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันในบางที่ที่ผมพูดพูดจา
อ่ะแล้วหมดแล้วครับ
อาจจะตรงไปหรือกระทบอะไรไปแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ย ใครไม่ใช่ผมคุณไม่ได้รู้นะว่าเราโดนถาโถมอะไรบ้าง
อืม
ใครมาโดนว่าไอ้คนนี้เป็นงุ่นโอ้ยจริงๆเนี่ยของขวัญของขวัญเนี่ยผมก็มีให้อะไรผมซื้อแต่ผมว่าเป็นเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบคือผมจะบอกตรงๆเลยว่าไม่ว่าผมซื้อของอะไรให้อย่าไปลงอย่าไปถ่ายอะไรงั้นเพราะผมรู้สึกว่า
เออ อืม โซเชียลอืม
ผมชีวิตผมไม่ได้ต้องการให้มันแบบมีอะไรที่แบบโอ๊ยต้องลงแล้ว
คอนเทนต์ตลอด
เป็น
ถ่ายอะไรนะ
เวลา
คอนเทนต์อืม
ผมขอให้มันให้เป็นความสุขที่ผมให้ในหลายๆครั้งในหลายๆวันอะไรที่พิเศษผมอาจจะบอกว่าผมแบบโอ๊ยผมไม่ให้อะไรหรอกอาจจะทำดูกวนตรงกวนติงอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็
อืม อืม
มีอะไรที่หลาย
สม่ำเสมอ
ก็มี moment โรแมนติกบ้าง
คนก็เห็นนะที่เวลาเหมือนที่เขาจะพูดเขาก็พยายามพูดออกมาว่า พูดได้ไหมว่าให้อะไรแต่ผมก็จะเบรกไว้ก่อนว่าไม่เป็นไรผมอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
ไม่งั้นพี่ถามตรงนี้ไม่มีการปรับตัวมาระหว่างสามปีที่แบบว่า
ที่สุดอะไรเงี้ย ผมเนี่ยเอาจริงเนี่ยไอ้สามปีมันไอ้ไอ้สองไอ้อีกห้าเดือนมันถึงจะสามปีเนาะแต่ว่าคือไอ้ไอ้ช่วงหลังเนี่ยที่เรากลับมาจริงจังกันนะครับผมผมเนี่ยโคตรจริงจังเลย
อืม อืม
ผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมอะ จริงใจมากทุกเรื่องทุกอย่าง
อืม
ผมบอกแค่นี้เลยว่าผมผมจริงใจแล้วผมตั้งใจมาก หลายอย่างอะไรที่แบบเรามีการคุยกันอะไรเงี้ยนะเราก็อยากทำให้มันแบบ ให้เขามีความสุขผมพยายามปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ว่าในเมื่อมันต้องเป็นแบบนี้ในทางเลือกของแต่ละคนแล้วก็ขอให้ทำงานกันให้เต็มที่เราก็จะเป็นอะไรที่
อืม อืม
ต่างคนต่างรักษางานของตัวเองให้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผม
อืม
ไม่งั้นแน็กพี่ถามมานะที่แน็กบอกจริงจังกับเขาการกลับมาคบวันนี้คือจริงจังถึงขั้นแต่งงานเลยมั้ยคิดถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
โอ้โห เอาจริงๆเนี่ยผมจะพูดแบบโคตรน่าอายผมเลยนะผมโคตรอายเลยนะแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยนะครับใครจะอาจจะมองเป็นเรื่องตลกเรื่องไร้สาระนะครับ ถ้าใครไปดูไอ้อะไรนะไอ้ <laughs> ไลฟ์เสื้อแดงที่ผมเคยเคยไลฟ์กันนะที่ผมชอบย้ำว่าไอ้ผมเคยขออะไรนะเขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งนี้มันเกิดกับคนที่ไม่เคยคิดจะแต่งงานหรืออะไรมาได้ตลอดเลยนะคำถามผมมันอาจจะดูเป็นตลกเล่นๆไร้สาระอะไรนะจริงๆผมก็มีความคิดนั้นเหมือนกันนะครับผมพอในเมื่อเรากลับมาจริงจังตั้งใจทุกอย่างอะไรเนี่ยนะ
อืม อืม
เขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล่นๆก็ได้นะใครอาจจะมองผมเป็นคนไร้สาระเรื่องเล่นๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพอผมอายุสามสิบมันก็เหลือมันก็มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออมันเป็นตามอายุที่คนพูดจริงๆนะไอตอนเด็กที่อาจจะไม่คงไม่คิดอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงมันก็มีโมเมนต์นั้นเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย
อืม อืม เออ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
อย่างอย่างที่แนทวางแผนไว้ตอนแรกอะมันจะ
เฮ้ย
มันถึงขั้นไหน
สามปีแล้วอะแนทคิดว่าคบกันกี่ปีถึงจะแต่งณตอนนั้นณตอน
ที่เราที่เราพี่เนี่ยตามแผน
ผมผมผมความการการคบของผมนะครับผมรู้สึกว่าการคบของผมเนี่ยต้องดูช่วงที่ว่าสองคนเนี่ย จริงใจกันจริงแล้วก็อยู่จนมันรู้สึกว่า
อืม
มันมั่นคงจริงๆที่เราจะแบบว่า
อืม
เปิดตัวได้เปิดตัวอะไรหรือว่าแบบหลายๆอย่างที่แบบเขาไม่พร้อมเราไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งเนี่ยผมนึกว่ามันถึงเวลา
อืม
ที่มันพร้อมแล้วนะน่าจะหลงตัวเองของผมด้วยนะมีความหลงตัวเองมีความแบบความคิดอะไรไปเองฝั่งเดียวอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราอาจจะไม่รู้ตัวอะไรเนี้ยเราก็นึกว่าครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่พร้อมทุกอย่างจริงๆแล้วนะที่แบบว่าเราจะแบบลุยนู่นลุยนี่อะไรเงี้ยแต่ก็เอาเป็นว่าสามนี่เสร็จคงโดนด่าเต็มเลย
เออ
แม้แต่วันนั้นเราสับ
เออ
ดราม่าครับผม
วันนั้นเราสับตาเราก็เศร้าวันนี้สับตาเราก็เศร้า
ครับผมพอดีว่าผมผมเป็นคนหลับยากนะครับผมมันเลยอาจจะตาดูเศร้าแต่จริงๆวันนี้ผมผมผมรู้สึกดีขึ้นเยอะครับร่างกายผมดีขึ้นเยอะมากๆนะครับผม
อืม
ดีครับผมผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กนะแล้วก็คือเรื่องอะไรที่ผมเลวนะครับก็เตือนผมตรงๆเลยนะครับอะไรที่ผมพูดไม่ดีก็สั่งสอนผมได้นะครับผมเป็นคนที่ที่พูดตรงแล้วก็รับคำสอนได้ทุกทุกเรื่องนะครับแล้วผมก็ย้ำนะครับอยากด่าผมอะไรยาวๆเนี่ยผมโคตรชอบอ่านเลยครับผม
อืม อ่ะ อืม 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 เออว่างเหรอ
ทำให้ผมได้รู้สึกว่าได้กลับมาทบทวนการอ่านหนังสือนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ
เออ เออ
สงสัย
มีมีเป็นเรื่องปกติมากมีลงเฮิร์ตอะไรเป็นเรื่องปกติมาก
ขอโทษนะ สงสัยว่าเอ่อตอนนี้สามสิบปีถ้วนพอดีตอนสามสิบเราโตขึ้นจากตอนยี่สิบแค่ไหนเราอยากแนะนำอะไรในวัยตัวเองในวัยยี่สิบ
แนะนำอะไรเหรอครับ ก็ถามว่าอะไรนะผมงง
เออ
ตอนสามสิบโตขึ้นจากตอนยี่สิบแค่ไหนแล้วอยากแนะนำอะไรในวัย
เอาจริงนะผมรู้สึกว่าถ้าผมโตจริงๆนะช่วงช่วงจริงๆเรื่องโตเนี่ยผมก็โดนด่ากระหน่ำหมดเลยนะเพราะผมก็ดันไปอะไรนะเป็นเป็นการแบบ ชอบทำมันพูดว่าอะไรนะเราเราที่ผมไปอ่านคอมเมนต์นะก็ทำให้รู้รู้สึกว่าเออตอนนี้เราคงไม่ต้องพูดแล้วว่าเราสามสองสามสิบอะไรเงี้ยแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าว่าว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าต้องทำอะไรที่มันมั่นคงเยอะเราจะไปเล่นเล่นแบบตอนยี่สิบที่อยากทำอะไรแบบตามใจไปหมดแล้วไม่ได้จะไปหาแต่กุ้งหาแต่ปลามันก็ไม่ได้แล้วสามสิบเรารู้สึกว่าเราเนี่ย
อืม อืม เออ อืม เออ
เป็นครั้งแรกเลยนะรอบนี้ที่เราตั้งใจวางแผนตั้งใจจะเก็บตังค์ตั้งใจอาจจะอะไรหลายๆอย่าง
ไม่ขอ
อืม
อะไรเงี้ยครับผมมันก็ตามอายุนะครับผม
อ่าโอเคค่
ใช่ใช่
พี่แน็กพี่แน็กคำถามสุดท้ายแล้วอาทิตย์หน้าเขา
ะ
สุดท้ายอ่ะ
จะออกงานเรารอรับแรงปะทะแรงกระแทกยังไงบ้าง
โอ้ผมขอให้พูดพูด
เต็มที่ไปเลย
เอาเอาเพื่อนเข้ามาเลยครับ
เออ
เอาพงเอาเพื่อนผู้จัดการอะไรเข้ามาแบบเหมือนเพราะเพราะผมเห็นเขาไปอะไรนะเพื่อนเขาก็ไปไปโพสต์ผมอาจจะหลงตัวเองไปอีกว่าเพื่อนไปโพสต์รูปรองเท้าแล้วแล้วบอกว่าอะไรนะ
เออเออ เออ อืมอืม
ตีความไป
เออมีใครที่เห็นไหมไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่เห็น
อืม
เออใครก็ไปดูแล้วกันแต่ผมว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงครับสุดท้ายแล้ว
แป๊บนึงสุดท้าย
ได้ได้ได้เอาเป็นว่าวันนี้ผม
ครับ
ผมก็อะไรที่ไม่ดีก็ว่าว่าผมได้เต็มที่แต่วันนี้ผมก็มางานของโคลามานะครับ
อ้าวดีมากจบลง
เออ
ใครว่างนะครับผม
จบลงพูดง่ายจบลงจบสวย
ไปซื้อ
มีกี่วัน
กินกันเยอะๆนะครับผม
อืม
มีกี่วัน
เป็นขนมที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
เออ
เป็นขนมที่น่ารักนะครับมีหลายรสชาตินะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไปลองกินกันอร่อยซื้อไปแจกเพื่อนๆเลยได้เต็มที่เลยนะครับผม
มาถ่ายงาน
อืม
ใช่
มาถ่ายงานชวนมางานนี้
มาที่นี่ที่นี่
กี่วันกี่วันกี่วัน
ริเวอร์ซิตี้
ริเวอร์ซิตี้นี่อยู่อีกอีกนานเท่าไหร่นะพี่
เขาจะอยู่
ถึง
สอง
ถึงสิบสองพฤศจิกายนนะครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะครับสิบสองพฤศจิกาปุ๊บเนี่ยผมจะเอาจะขออนุญาตเขาเอาหลายสิ่งกลับบ้านไปเลยนะครับผมก็คือว่าใครที่ชอบแบบว่าโคล่ามาร์ทอยู่แล้วเนี่ยใครที่ชอบกินอยู่แล้วเข้ามาในนิทรรศการเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้นะครับผมที่แบบโอ้โหเขาจัดกล่องสวยงามมากมายแล้วก็มีโซนที่เป็นดอกไม้ที่พี่เขาตั้งใจตัดกระดงกระดาษมากๆเลยนะฮะก็อยากให้เข้าไปชมเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็แชร์กันให้หลายๆคนได้ได้เห็นนะมันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยเขาตั้งใจทำนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
อืม อืม อ่า ค่ะโอเค
ครับขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆ
ขอบคุณ เจอลูก
เสร็จแล้วลูก